อ่านะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคลอดโผโปรแกรมซีซั่นใหม่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทีมใหญ่เนี่ยเปิดสนามงานเบาเพียบนะครับมาดูกันหน่อยนะครับ เริ่มนับถอยหลังสำหรับฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการนะครับเมื่อพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเปิดโผโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยสัปดาห์แรกครับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยไม่ต้องโคจรมาพบกันเองซะด้วยนะฮะถือว่าโชคดีไป โปรแกรมจะเริ่มคู่แรกครับในวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม โดยคริสตัลพาเลซครับจะเปิดสนามพบกับอาร์เซนอล ขณะที่ลิเวอร์พูลครับจะลงเตะคู่เที่ยงวันเสาร์ โดยไปเยือนน้องใหม่อย่างฟูลแลมซะด้วยนะฮะ เชลซีจะลงเตะกับเอเวอร์ตันครับในคู่ดึกของวันเดียวกัน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะลงสนามในเกมวันอาทิตย์ โดยพบกับไบรตันและก็เวสต์แฮมตามลำดับนะครับอย่างไรก็ดีครับโปรแกรมนัดถัดไปเนี่ยมีเกมบิ๊กแมตช์อย่างเชลซีเนี่ยพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ขณะที่เกมแดงเดือดระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะดวลเกือกกันในสัปดาห์ที่สามเพียงเท่านั้น สำหรับเกมการแข่งขันในฤดูกาลนี้เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม ลากยาวไปจนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมปีหน้า โดยมีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยช่วงปลายปีนี้มาคั่นกลางอยู่ด้วยนะครับ ถือว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับ ถ้าประหลัดเราออกบอกเลยว่าสุดจัดก็คือ match week วันอ่า match week หนึ่งเนี่ยก็คือไม่มีทีมใหญ่เนี่ยที่โคจรมาเจอกันครับแต่จะเป็นสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามก็จะมีแดงเดือดสัปดาห์ที่สองก็จะมีเชลซีพบกับสเปอร์เลยนะครับก็มาดูว่าจะเป็นยังไงกันต่อตอนนี้ก็คลอดโผนะครับโปรแกรมออกมาแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ทุกคนก็ไปเปิดดูได้นะในเว็บ Sky Sport ก็ออกแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นแบบนี้นะครับสวีดัสสวัสดีครับ